สวัสดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่channel ของเงาสักลินกันเลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวของทุกๆอย่างใน update 15 กันนะครับผมนะซึ่งใน update 15เนี่ยก็มีของเข้ามากันเยอะแยะมากมายสารทิศคือแบบเยอะแบบเยอะมากๆนะซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมานั่งรีวิวกันทั้งหมดกันเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องใหม่นะครับผมรบกวนที่จะกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับผมและเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยนะครับผมไปกันเลยนะครับ
ยังมีผู้ชมอีก เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมขอบคุณมาก
อ่าผลกิโลนะครับผมนะมันก็มี skill ทั้งหมดสามไอ้สี่ skill นะครับผมนะก็คือจะมี หมื่น กิโล สองหมื่น กิโล ห้าหมื่น กิโลแล้วก็ Lighten ครับผมนะ หมื่น กิโลครับผมก็จะเป็นการนี่อย่างนี้นะง่ายๆเลยนะครับผมนะ หมื่น กิโล สองหมื่น กิโลครับก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะมันจะคล้ายๆกันนะครับผมนะ สองหมื่น กิโลจะเป็นการทุบไปด้านหน้านะครับผมนะ ห้าหมื่น กิโลครับผม จะเป็นโดยรอบนะครับผม damage เป็น เอ โอ อี นะอ่ะและ Lighten นะครับผมนะจะเป็นการทำให้ตัวเรานั้นลอยได้นะครับผมและทำการจะสามารถ combo กับทางด้านของตัว skill ได้ด้วยนะครับผมนี่นี่เห็นปะเห็นปะเออมันจะสามารถ combo กับ skill ได้ด้วยนะครับผมนะและสามารถ combo ได้กับทุกๆ skill เลยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเจอนี่ครับ สองหมื่น กิโลครับลงไปปุ๊บ อ่านี่คือ สองหมื่น กิโลนะครับผมนะแล้วก็ ห้าหมื่น กิโลนะครับผมนะ ห้าหมื่น กิโลปึ๊บบินสูงขึ้นไปครับกดตัว C ลงมาปาบเข้าให้แล้วก็ทางด้านของตัว damage เวลาเราเอ่อยิ่งบินสูงเนี่ยคือต่อให้บินสูงขนาดไหน damage ก็เท่าเดิมอยู่ดีนะครับผมนะโอเคจบไปนะครับผมสำหรับทางด้านของตัวผลกิโลนะครับผมโอเคครับผมนะผลที่สองนะครับผมผล spin นะครับผมจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ skill นะครับผมเริ่มจาก skill แรกเลยนะครับผมนะ Razor Vine นะครับผมนะ Razor Vine จะเป็น skill นี้นะครับผมนี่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 ป่ะมันจะเป็นการแบบปัดปัดปัดปุ๊บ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 แบบเมื่อกี้นี้นะครับผมนะอ่าแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับผมนะ skill X นะครับ Tornado Assault นะครับผมนะใช้ไปปุ๊บนี่จะเป็นการทำตัวเราเป็นทอร์นาโดนะครับผมโอเค skill ต่อไปนะครับผมนะ skill C ครับผม Spinning Bomber นะครับผมนะกดใช้ไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการเอ่อใช้เหมือนแบบมีมีทางด้านของตัวระเบิดอยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็ skill สุดท้ายครับ skill F ครับผม <laughs> นั่นแหละครับและนี่ก็คือผล spin นะครับผมมีแค่นี้เลยนะผลที่สามนะครับผมนะผลนกนะครับผมหรือผล Falcon นั่นเองนะครับผมนะก่อนที่ทุกคนจะใช้ผล Falcon เนี่ยเราจำเป็นจะต้องกด skill Z ก่อนมาก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเรียกปีกขึ้นมาแบบนี้นะครับผมนะอ่ะ skill X นะครับผมนะจะเป็นการพัดปีกนะครับผมพัดอย่างนี้เลยง่ายๆนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลยนะครับผมนะง่ายๆเลยนะครับผม skill C นะครับผมนะจะเป็นการเอ่อ Bone Crusher นะครับผมนี่นี่นี่ประมาณนี้เลยนะเกาะจับทางหน้าของตัวศัตรูเกาะแล้วก็ทุ่มลงดินมาครับผม skill V นะครับผมนะ Soaring Talon นะครับผมนะกด V เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนแบบบินนะครับผมนะก็เมื่อกี้มันตีพอดีมันก็เลยลอยนะประมาณนั้นละกันแล้วก็ skill F เนี่ยง่ายๆเลยก็คือบินครับบินเลยมันก็คือบินอะนะเออซึ่งผมว่ามันก็น่าจะบินได้เรื่อยๆแหละนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองกด skill V อีกหนึ่งครั้งละกันเหมือนเมื่อกี้นี่มันตีผมมันก็เลยไอ้นี่มานี่ skill V ดูนะครับปึ๊บ แบบนี้นะครับผมอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับทางด้านของตัวผล Falcon นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูผลต่อไปกันเลยนะครับโอเคครับผมมาต่อกันสำหรับผลเพชรนั่นเองนะครับผมนะผลเพชรจะอยู่ทั้งหมดสี่ skill นะครับผมนะ skill Z ครับผมจะเปลี่ยนร่างตัวเองให้เป็นเพชรแบบนี้นะครับผมนะอ่าประมาณนี้เลยละกันนะครับแล้วก็ก่อนทุก skill ก่อนที่เราจะใช้เราจำเป็นจะต้องอ่าทำให้ร่างตัวเองเป็นร่างเพชรก่อนนะครับผมนะซึ่งเวลาร่างตัวเองเป็นร่างเพชรเนี่ย damage ที่เราได้รับเนี่ยจะถูกลดลงด้วยนะครับผมนะอ่านี่ดูนะโดนไปทีละสี่ร้อยกว่านะอ่าแล้วลองลองกดดูนะครับปึ๊บ เห็นโอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> แป๊บหนึ่งผมต้องลองดูใหม่ละอ่ะอันนี้ก่อน พันสองอ่ะพันสองนะผมนะก่อนโดนก่อนเปิดร่างเพชรพันสองครับผมแต่พอเปิดร่างเพชรเหลือเก้าร้อยนะครับโอเค skill X นะครับผมนะ Beaming Tackle นะครับผมนะนี่เลยจะเป็นการแบบได้เลยนะเป็นการใช้ทางด้านของตัวผลเพชรเนี่ยผลักศัตรูเข้าไปชิดกำแพงนี้เลยนะครับผมนะ skill C นะครับผมนะ Diamond Hall นะครับผมนี่เลยจะเป็นการปล่อยเพชรปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมแล้วก็ skill V นะครับผมนะจะเป็น Solar Fire นะครับผมนะสำหรับ skill นี้เนี่ยถ้าเกิดเรากดไปเนี่ยคนที่อยู่ข้างๆนะครับผมนะจะติดสถานะเหมือนอารมณ์ประมาณแบบแฟดแล้วมองไม่เห็นนะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมสำหรับทางด้านของตัวผลเพชรนะครับผมนะเดี๋ยวโอเคครับผมนะเรามาดูผลที่ห้ากันต่อนะครับอันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราลืมกดเอาปีกออกปีกมันก็จะขึ้นค้างงี้นะ <laughs> สำหรับทางด้านของตัวผลที่ห้านะครับผมนะก็จะเป็นผล Love นั่นเองนะครับผมนะผล Love นะเดี๋ยวเรามาดูกัน skill Z ครับผมก็เป็นการใส่หัวใจอย่างนี้นะผมนี่เลยปุ๊บ ประมาณนี้นะครับผมนะอ่าโอเค skill X นะครับผมนะ Arrow of Imprisonment นะครับผมนะก็จะเป็นการปล่อยลูกดอก a lot of ลูกดอกเต็มไปหมดเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะ <laughs> ลูกดอกประมาณนั้นเลย แล้วก็ skill C นะครับผมนะ Irresistible Attraction นะครับผมนะกด skill C ไปเนี่ยมันจะเป็นการหมุนและทำให้ศัตรูเนี่ยแช่แข็งแป๊บหนึ่งนะครับผมนะอ่าประมาณนั้นละกันแล้วก็ skill สุดท้ายผม skill V นะครับผมนะ Scan Kick ครับผมก็จะเป็นการเตะรัวๆประมาณนี้ละกันสำหรับทางด้านของตัวผล Love นะครับผมนะโอเคครับผมนะมาที่ผลประตูกันเลยนะครับผมนะผลประตูจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ skill เช่นกันนะครับผมนะ skill Z นะครับผมนะ spinning door นะครับผมนะเมื่อกดไปปุ๊บมันจะเป็นการเหมือนแบบ warp ไปหาศัตรูใกล้ๆประมาณนั้นนะครับผมนะอ่าแล้วก็ทางด้านของตัว skill X นะครับผมนะ dimension dimensional <laughs> dimensional door นะครับผมนะกด skill X ไปจะเป็นการเปิดประตูแบบนี้นะครับผมนะซึ่งมันจะทำการแบบเหมือนอารมณ์ประมาณแบบเวลาแบบเราใครใครเข้าไปในประตูเราอ่ะมันก็จะถูก warp นะครับผมเหมือนเป็น portal อ่ะนะประมาณนั้นแล้วก็ลำดับต่อไปผมนะ skill F นะครับผมนะ hallway กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการแบบไอ้นี่เลยนะประตูเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นเห็นเห็นศัตรูที่ warp เข้าไปไหมเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะเปิดใกล้ๆเลยเออนะครับผมนะมันต้องแต่ว่ามันต้องแบบกดแล้วมันกดค้างเอาไว้นะเห็นป่ะเออเนี่ยมันจะเป็นอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะเปิดแบบเปิดใกล้ๆจริงๆมันมีวิธีการทำให้ไกลกว่านี้แหละแต่ผมแค่ไม่รู้นะ <laughs> แล้วก็ skill C นะครับผมนะจะเป็น skill ที่น่าจะเหมาะสำหรับคนที่เป็น ผู้เล่นแบบที่เดินทางบ่อยๆนะครับผมซึ่ง skill C เนี่ยเราจะสามารถอ่า teleport ไปที่ตรงไหนก็ได้เลยนะครับว้าวใช่ครับเนี่ยกดไปที่ Turtle Center ก็คือจะไปที่เกาะเต่านะครับผมนะคุณดูเอานะและเกาะระยะห่างระหว่างเกาะเต่ากับเกาะนี้ค่อนข้างที่จะไกลมากๆเลยนะครับผมเนี่ยเรารอ cooldown สักแป๊บหนึ่งนะครับผมเราก็จะสามารถเปลี่ยนเกาะได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมคือไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาเดินทางอะไรให้มันมากครับเพียงแค่เรากด skill C เข้าไปนะครับผมแล้วก็เลือกนะกับ port ปุ๊บกลับที่เกาะเดิมได้เลยครับโอ้ค่อนข้างเนี่ยสะดวกนะง่ายดายเลยนะครับผมสำหรับทางด้านของตัวผลประตูนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะเดี๋ยวเรามาต่อที่ผลเวนอมกันเลยนะครับผมนะผลเวนอมเป็นผลสุดท้ายนะครับที่ราคาสามล้านโอ้โหราคานี่แบบขนหัวลุกกันเลยเดียวนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับเวนอมเนี่ยจะมีทั้งหมดห้า skill นะครับผมนะอ่าแล้วก็จะมีหน้าของตัว Fury Meter ด้วยนะครับผมนะทุกคนลองสังเกตดูนะครับผมนะ Fury Meter มันก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก skill แรกกันก่อนเลยนะครับผมนะ skill Z นะครับผมนะ Poison Dagger นะครับผมนี่นี่นี่ น่าจะเป็นการปล่อยพิษรัวๆแบบนี้นะครับผมนะอ่าโอเคผม skill ต่อไปนะครับ skill X นะครับผม Noxious Shot นะครับผมนี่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 ปึ๊บประมาณนี้นะครับผมนะอ่าโอเคแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับผมนะ Toxic Fog นะครับผมจะเป็นการปล่อยหมอกพิษนะครับผมนะนี่นี่นี่จะเป็นการปล่อยหมอกพิษอะไรประมาณนี้นะครับผมนะซึ่งศัตรูโดยรอบก็จะโดน damage พิษของเราเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ skill F นะครับผมนะ Serpent Wrath นะครับผมก็จะเป็นการบินนั่นเองนะนี่นี่นี่จะเป็นการบินอะไรวะนี้นะอ่าแล้วก็จะมีโหมดสองด้วยนะครับผมนะเป็นโหมด transformation นะครับผมนะเมื่อบินเมื่อกดทันแปลงร่างมาครับผมนะจะเป็นแบบนี้เลยนี่ตัวใหญ่โตมโหระทึกแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม skill ต่างๆก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วยนะครับผมนะเริ่มจาก skill Z นะครับ เห็นไหม skill Z ก็จะเป็นการปล่อยจากทางหน้าของตัวปากมังกรนั่นเองนะครับผมนะ skill X ครับ อ่า แล้วก็ skill C นะครับผมนะ Toxic Fog นะครับผม skill C เนี่ยมันจะใหญ่มากทุกคนนี่ทุกคนดูนะโอ้โหมันแบบใหญ่แบบใหญ่แบบใหญ่น่าเกลียดอะทุกคนดูดิบังศัตรูบังนู่นบังนี่บังไปหมดเลยอะครับคือมันบังน่าเกลียดมากแล้วก็ skill สุดท้ายนะครับผมนะ skill F นะครับผมจะเป็นการบินนะเป็นมังกรเลยแต่ว่าจะเป็นมังกรตัวใหญ่แบบใหญ่เลยทุกคนเห็นปะเออมันจะใหญ่มากๆเลยนะครับผม แมกมาก่อนเลยนะครับผมนะนี่เลยนะครับแมกมา skill แรกนะครับผม skill Z ครับผม Magma Shower นะครับ โอ้ skill ค่อนข้างที่จะอ่าสวยมากๆเลยนะครับผมทุกคนลองดูดิเห็นไหมมันจะมีสะเก็ดของแมกมาอยู่ด้วยนะนี่นี่ดูอีกทีหนึ่งเนี่ยว่า นี่ครับผมแล้วนี่จะเป็น skill Z ของทางด้านผลแมกมานั่นเองนะครับผมระดับต่อไปนะครับผมนะ skill X นะครับ Volcanic Assault นะครับผมเมื่อเราใช้ไปเนี่ยมันจะเป็นการอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ นะครับผมนะนี่จะเป็นการกด skill X นะครับ skill ต่อไปครับผมนะ skill C นะครับ Great Magma Howl นะครับผมกด skill C ไปปุ๊บมันจะเป็นเหมือนเป็นรอหมัดเห็นป่ะเออมันจะเป็นหมัดอย่างนี้นะเมื่อเรากด skill C ไปเนี่ย นี่ จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วเวลาแมกมามีกับพื้นอย่างเงี้ยมันก็จะโดน damage เราด้วยเช่นกันนะครับผมโอเค skill ต่อไปนะครับผมนะ skill V นะครับผม Volcanic Storm นะครับผมนะเมื่อเรากดใช้ skill V ไปเนี่ย นี่เลยจะเป็นแบบใหญ่โตมโหระทึกนี้หมัดโตเลยนะนี่เรากด V ไปปุ๊บปึ้ง หน้าจอแดงเลยนะครับผมนะดูดู damage เห็นปะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับผมนะนี่นะครับผมแล้วก็ skill สุดท้ายครับผม skill F นะครับผม Breeze Ride นะครับผม นี่เลยจะเป็นเหมือนแบบมังกรอย่างนี้เลยนะนะซึ่งเสียงเหมือนกับเจ้าทะเลมาก <laughs> นะครับผมนี่ก็จะเป็นทางด้านของตัวผลแมกมาตื่นนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูที่ผลพระตื่นกันต่อเลยนะครับโอเคครับผมนะเดี๋ยวเรามารีวิวทางด้านของตัวผลพระตื่นกันต่อเลยนะครับนะอันนี้ผมขอมาอยู่ที่โลกสองละกันเพราะว่ามันจะได้สะดวกนิดนึงนะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับผมนะ skill Z นะเป็นการแปลงร่างนั่นเองนะครับผมซึ่งแปลงร่างเนี่ยโอ้โหโคตรจะไอ้นี่เลยนะโคตรจะเท่เลยแล้วก็มีวงแบบเหมือนเป็นวงเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนรอบที่แล้วอะนะครับผมโอเคมันวงเหมือนแบบวงบอกอ่า hitbox อะครับ ผมอธิบายไม่ถูกนั่นแหละวันนั้นแหละซึ่งประเด็นคือลงน้ำได้ครับ <laughs> ใช่ครับผลพระลงน้ำได้โคตรเหลือจะเชื่อดูเอาแล้วกันผมว่าผมไม่รู้นะว่ามันเป็น bug หรือเปล่านะแต่ว่าอ่าก็ตามนั้นนะครับผลพระลงน้ำได้นะครับโอเค skill X นะครับผมนะ Heavenly Impact นะครับผมนะกด X เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นการแบบนี่เลยนะครับผมนะเป็นการแบบเหมือนเขาเรียกว่า รวม skill แล้วก็เอาไปชกต่อยกับพื้นประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมลองดูอีกทีหนึ่งนะ อ่าประมาณนั้นนะกันนะครับผมลำดับต่อไปนะครับผมนะ skill X นะครับมีเอ้ย skill C นะครับผมมีชื่อว่า Light of Annihilation นะครับผมนะเมื่อเราใช้ skill C ไปเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะนี่นี่เออประมาณนี้ครับผมนะโอเคลำดับต่อไปนะครับผมนะ skill V นะครับผมนะ Twilight of the God นะครับผมนะเมื่อเรากด skill V ไปเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับผม โคตรโหด <laughs> โหดมากครับ แล้วก็สุดท้ายผม skill F นะครับผม Retribution Dash นะครับผมนี่กด skill F ไปมันจะเป็นการแบบเป็นการ dash นะครับผมนะ ประมาณนั้นละกันนะครับสำหรับทางด้านของตัวผล Awake ทั้ง สองผลของ map Blox Fruits นั่นเองนะครับผม โอเคครับผมนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูสำหรับทางด้านของตัวฮาคิสังเกต วี สอง เลยนะครับผมนะว่าเป็นยังไงนะนี่เลยนะครับผมนะกดตัว E ไปเนี่ยโอ้โหทุกคนดูนะครับผมนะฮาคิสังเกต วี สอง เนี่ยจะเห็นหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเลเวลตัวละครนะครับผมหรือจะเป็นของที่ตัวละครตัวละครที่ใช้อยู่นะครับผมนะเห็นหมดเลยแล้วก็เห็นแม้กระทั่งเลือดเห็น mana อันนี้เห็นอยู่แล้วนะแล้วก็ทุกคนลองสังเกตดูดีๆนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับความชัดอ่ะคือฮาคิสังเกต วี สอง เนี่ยเห็นชัดกว่า วี หนึ่ง เยอะมากครับเมื่อเทียบกันเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะลองเทียบให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมว่ามันเห็นต่างกันขนาดไหนยังไงนะครับผมนี่นะครับผมนะนี่ก็จะเป็นทางด้านของตัวฮาคิสังเกต วี หนึ่ง นั่นเองนะครับผมทุกคนลองสังเกตดูดีๆว่าเอ่อรอบข้างเนี่ยมันจะมีความมัวค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมนะเห็นป่ะเมื่อเทียบกับ วี สอง แล้วอ่ะ วี สอง จะเห็นแบบชัดแจ๋วเลยดูดูดู วี สอง จะเห็นแบบชัดแบบชัดแบบชัดทุกอนูเลยอะครับนะก็นี่แหละครับความแตกต่างของฮาคิ วี สอง กับฮาคิ วี หนึ่ง นะครับผมก็อยู่ที่ดุลพินิจแต่ละคนที่จะเลือกใช้ละกันนะครับผมว่าทุกคนอยากจะใช้อะไรยังไงนะครับผมแล้วรู้สึกว่าจะมีเอ่อ passive ด้วยนะครับผมสำหรับ passive นะครับผมนะก็คือจะมองทุกอย่างได้ไกลขึ้นกว่าปกตินะครับผมแล้วก็ทางด้านของตัวเวลาเราใช้ฮาคิสังเกตหมดแล้วนะครับผมนะถ้าเป็นฮาคิสังเกต วี หนึ่ง เนี่ยจะใช้เวลารอถึง ห้าสิบ วินาทีนะครับแต่ว่าฮาคิสังเกต วี สอง เนี่ยจะใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบ วินาทีเท่านั้นนะครับผมนะก็คือลดไปเลย สิบ วิเต็มๆนะครับผมนะก็คือมีผลต่อ ที พี วี พี ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะ โอเคครับผมนะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่เรื่อง Accessory ของ update 15 นั่นเองนะครับจะเริ่มจากทางด้านของ Valkyrie กันก่อนเลยนะครับผมนะ Valkyrie เนี่ยวิธีการที่จะได้นะครับผมก็คือได้จาก Boss Indra หรือว่า Raid Boss นะครับผมนะซึ่ง stat ที่เขาบวกให้เนี่ยเขาจะบวก damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของดาบนะครับผมแล้วก็ หกร้อย Energy และเลือด หกร้อย นะครับลำดับที่สองนะครับผมนะ bandana หรือว่าผ้าพันคอนะครับผมนะผ้าพันคอเล็กๆแบบนี้นะครับผมนะวิธีการที่จะได้ก็คือตีจากบอส Elite นะครับผมและ stat ที่เขาบวกให้เนี่ยเขาจะบวกการวิ่งไวขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็บวก สิบเปอร์เซ็นต์ damage melee sword และปืนนะครับพร้อมกับ Energy เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผมและนี่คือ bandana นะครับชิ้นต่อไปนะครับผมนะ Hunter Cape นะครับผมนะ Hunter Cape วิธีที่จะได้ก็คือไปตีบอส Elite เช่นกันนะครับผมนะสำหรับ Hunter Cape เนี่ยบวกความวิ่งไว แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ melee sword gun เหมือนอันที่แล้วเลยแต่ว่า Hunter Cape นะครับผมสิ่งที่เขาจะบวกให้เรานั่นก็คือเลือด เจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับผมชิ้นต่อไปนะครับผมนะเลนะครับผมนะ accessory เลนะครับผมนี่จะเป็นสร้อยคอดอกไม้แบบนี้นะครับผมนะวิธีการที่จะได้ก็คือไปตีบอสในเกาะต้นไม้ใหญ่นะครับผมนะอ่าซึ่งสิ่งที่เลเนี่ยมอบให้กับเรานะครับผมนั่นก็คือการที่เราจะได้การ regeneration เลือดเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมและนี่คือเลนะครับหมวก Musketeer นะครับผมนะหมวก Musketeer จะเป็นแบบนี้นะครับนะอ่าซึ่งหมวก Musketeer เนี่ยวิธีการที่จะได้ก็คือไปเอาทางด้านของสมบัติลับในเกาะเต่านี่นะครับผมนะอ่าและสิ่งที่ Musketeer บวกให้เราเนี่ยจะบวก accessory เนี่ยจะบวก สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับ damage ดาบและปืนนะครับผมพร้อมลด cooldown ให้ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมและนี่คือ Musketeer ครับและชิ้นสุดท้ายนะครับผมนะ Pilot Helmet นะครับผมวิธีการที่จะได้ก็คือไปตีบอสเกาะแรกนั่นเองนะครับนะสำหรับ Pilot Helmet นะครับผมนะสิ่งที่เขาจะบวกให้เราก็คือวิ่งไวขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับพร้อมกับ สิบเปอร์เซ็นต์เลือดจะ regen ได้ไวยิ่งขึ้นแล้วก็ สองร้อยห้าสิบ Energy พร้อมกับ สองร้อยห้าสิบ เลือดนะครับผมและนี่จะเป็น Accessory ทั้งหมดของ update 15 นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มสำหรับทางด้านของตัวดาบกันก่อนเลยนะครับผมนะอ่ะสำหรับดาบนะครับผมที่ถูกเพิ่มเข้ามาจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า เล่มนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากเล่มแรกเลยนะครับผมนะจะเป็น Twin Hook นะครับผมหรือว่าเป็นอ่า hook ทั้ง สอง อันแบบนี้นะครับผมนะซึ่งวิธีการ drop ก็คือ drop จากบอสกับตา Elephant นะครับผมนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับการโจมตีปกติครับผมเป็นแบบนี้นะครับนี่อ่านี่ดูนะทุกคนดูนะเห็นไหมประมาณนี้นะครับผม skill Z นะครับผมนะ Sky Cyclone ครับผม นี่นะผมนี่ก็จะเป็น skill ของ Twin Hook นะครับแล้วก็ skill X ครับผมนี่นะจะเป็นการจับอย่างนี้แล้วก็ผลักเขาขึ้นด้วยนะครับผมก็คือถ้าเกิดเป็นศัตรูที่ยืนอยู่นิ่งๆอ่ะมันจะทำการจับศัตรูใช่ไหมแล้วมันจะ มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยพุ่งไปหาศัตรูนะครับผมแล้วก็ทำศัตรูพุ่งไปขึ้นบนนะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Twin Hook นะครับผมนะลำดับต่อไปนะครับผมนะแคนเวนเดอร์นะครับนี่เลยครับผมอ่าแคนเวนเดอร์นะครับผมนะนี่ดาบแบบนี้นะครับนะซึ่งดาบนี้เนี่ยวิธีการ drop ก็คือ drop มาจากบอส Beautiful Pirate นะครับผมนะอ่ามาดู normal การโจมตีปกติครับผมนี่เลยนะการโจมตีปกติเป็นแบบนี้เลยนะครับ skill Z ครับผมนะ นี่นะผมนะนี่จะเป็น skill Z นะ skill X นะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับทางด้านของตัวดาบเล่มนี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับผมนะ Dark Dagger ครับ Dark Dagger จะเป็นดาบโยรุอันจิ๋วๆแบบนี้นะนี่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  <laughs> เป็นดาบโยรุจิ๋วๆเลยนะครับผมนะซึ่งวิธีการได้ก็คือ drop จากบอสอินดรานะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับการโจมตีปกตินะครับผมนี่เลยนี่เห็นไหมเป็นแบบนี้นะครับเป็นการเอามีดเล็กๆฟันนะครับผมมา skill Z ครับ นี่ทุกคนลองสังเกตว่า skill Z จะมีการชาร์จด้วยนะครับผมนะนี่นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ นะครับผมนะนี่จะเป็น skill Z นะครับ skill X นะครับผม นี่จะเป็นการแบบ warp มาข้างหลังแล้วก็ฟันหลังมาหนึ่งทีนะครับผมนี่ก็จะเป็นทางด้านของตัว Dark Dagger นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปที่อันต่อไปนะครับผมนะดาบเล่มต่อไปนะครับผมนะซูชิตะนะครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะสับสนดาบนี้กับดาบเอ็นมะนะครับผมนะซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่ดาบเอ็นมะนะครับดาบซูชิตะนะครับผมนะวิธีการได้ก็คือ drop จากทางด้านของตัวบอสรองมะนะครับผมเกิดจากการที่เสกบอสอินด้านะครับผมแล้วก็ไปที่ประตูตรงอ่าที่ดึงดาบเอ็นมะนะครับผมนะแล้วจากนั้นเนี่ยไปจุด torch ทั้งห้าจุดนะซึ่งอ่าผมเนี่ยไม่สามารถรู้เอ่อผมไม่สามารถสอนให้ในคลิปวิดีโอนี้ได้นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาวก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ลองไปหาดูตาม YouTube ได้เลยครับน่าจะมีคนสอนเอาไว้แล้วเยอะแยะนะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนี่จะเป็นการฟันปกตินะครับ อ่า skill Z นะครับผม อ่า skill Z จะเป็นแบบเมื่อกี้นี้นะครับแบบรัวมากเลยนะ skill X นะครับผม นี่นะครับผมนะนี่ก็จะเป็นทางด้านของตัว skill ของซูจิตะนั่นเองนะครับผมนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาถึงดาบสุดท้ายนะครับผมเป็นดาบเจ้าปัญหาของคนหลายๆคนเลยนะครับผมนั่นก็คือดาบเอ็นมะนะซึ่งชื่อในเกมเขาใช้คำว่ายามะนั่นเองนะครับผมซึ่งเงื่อนไขเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกันเลยนะครับผมนะวิธีการที่จะได้ทางด้านของตัวดาบเอ็นมะเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเอาถ้วยที่เป็นบอสเป็นถ้วยที่เอาไว้เสกบอสเอ็นมะเอ้ยเสกบอสอินด้านะครับผมนะก็คือเราก็ต้องไปเสกบอสอินด้ามาก่อนจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปดึงดาบเอ็นมะนะครับแล้วต้องเวลตันด้วยนะครับผมจากนั้นเนี่ยคุณต้องเคยทำ puzzle ของซูจิตะมาก่อนแล้วด้วยนะแล้วก็เคยฆ่าอินด้าแล้วก็ต้องฆ่า elite boss ทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัวมาแล้วนะครับผมนะซึ่งรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับใครที่อยากจะไปหาคลิปดูสอนทำจริงๆก็ไปหาได้ตาม YouTube เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมขอไม่สอนแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างจะเยอะนะครับมาโอเคสำหรับดาบเอ็นมานะครับผมนะ skill นะครับนี่นี่ดูการฟันปกติครับค่อนข้างจะเหมือนกับดาบไอซูจิตะนะดูดูดูนะโอเค skill Z ครับ skill X ครับ ผมรู้สึกว่าผมว่าผมไม่ได้รู้สึกเป็นคนเดียวนะว่าดาบ enma เนี่ยมัน แลดูแบบจะทำยากยากแต่ การใช้มันค่อนข้างจะไม่ค่อยต่างกับซูจิตะเท่าไหร่เลยนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับทางด้านของตัวดาบนะครับโอเคครับผมนะและอาวุธชิ้นสุดท้ายนะครับผมสำหรับธนู Serpent Bow นะครับผมนะอ่ะซึ่งวิธีการได้เนี่ยก็คือไปตีที่บอสเกาะสตรีนะครับผมหรือว่าโบอานั่นเองนะครับนะมาเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีปกติก่อนเลยนะครับผม นะครับผมจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่า skill Z นะครับผม นี่จะแบบนี้นะครับสำหรับ skill Z นะครับผมแล้วก็ skill X ครับ อ่าซึ่งเหมือนเวลาเรากด skill X ไปเหมือนศัตรูจะติด stun ด้วยนะที่ผมเห็นเห็นเนี่ยก็คือแบบเหมือนเรากด skill X ไปเนี่ยศัตรูจะยืนนิ่งไปเลยนะครับผมนะประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับทางด้านของตัว update 15 ของ map Blox Fruits ทั้งหมดเลยนะครับผมมีประมาณนี้ละกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอทุกๆคลิปเลยที่เข้ามารับชมกันเลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลับลาก่อนดีกว่าแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวกลับลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ